สวัสดีครับ พบกับใบงานที่ เจ็ด ข้างบนก็ ตั้งตัวแปรแล้วก็ที่ต้องการแล้วก็มาใน void setup serial begin เก้าพันหก pin mode L E D หนึ่ง output L E D สอง output L E D สาม output L E D สี่ output แล้วก็ใน void loop ใช้ตัวแปร float A D C value resistance stand hard แล้วก็ ใช้การคำนวณตามใบงานที่ สี่จุดเจ็ด ก็มาถึงคำสั่ง if stand hard มากกว่า สามสิบ and stand hard น้อยกว่า สามสิบเอ็ด ให้ L E D หนึ่ง high L E D สอง สาม สี่ low else if stand hard มากกว่า สามสิบเอ็ด and stand hard น้อยกว่า สามสิบสอง ให้ L E D สอง high L E D หนึ่ง สาม L E D สี่ เป็น low else if stand hard มากกว่า สามสิบสอง and stand hard น้อยกว่า สามสิบสาม ให้ L E D สาม เป็น high และ L E D หนึ่ง L E D สอง L E D สี่ เป็น low else if stand hard มากกว่า สามสิบสาม and stand hard น้อยกว่า สามสิบสี่ ให้ L E D สี่ high และ L E D หนึ่ง สอง สาม เป็น low ครับมาดูการทำงาน เออวะ
อ่า แอล อี ดี หนึ่งติดแล้ว
แอล อี ดี ก็จะวิ่งตามอุณหภูมิครับ จบคลิปเพียงนี้ขอบคุณครับ